ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี FC นะครับทุกๆคนนะครับผม กะบ่ลองกะกราบขอบคุณกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามารับชมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ครับพี่น้องก็ก่อนสิเข้าไปรับชมนะครับกะบ่ลองก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับสำหรับแนวทางเนาะ ทางช่องนะครับเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ผู้ใดมักก็ลองแคปหน้าจอไปพิจารณานะครับ ผู้ใดบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับ ผมสำหรับแนวทางนะครับ ครับผมก็ก่อนจะไปรับชมงวดประจำวันที่ 29 นะครับเราก็มาสรุปผลของเมื่อวานนี้ก่อนนะครับเนาะ เมื่อวานนี้บอลองให้เด่น 1 เด่น 5 วิ่งรูด 5 นะครับผมเนาะ เมื่อวานนี้รูดพิษโตนะครับพี่น้องถ้ารูด 1 นี่ก็น่าจะมา 2 นอยนะครับ แต่ก็5ก็มานะครับ แต่ว่าแตกแค่นอยเดียวนะสำหรับ 5 นะครับผม ก็เข้ามารับชมผลกันเลยนะครับนอยพิเศษนะครับ ออก 121 กับ 02 นะครับ ตัวเด่น 1 นี่มานะครับพี่น้อง เด่น 1 นี่มานะครับ 02 นี่หลุดไปนะครับเนาะ ส่วนนอยปกติออก 509 กับ 23 23 ก็หลุดไปนะครับ 5 ก็มาแค่เลขหน้านะครับเนาะ สำหรับตัวเด่นนะครับผม ส่วนนอย VIP 961 กับ 45 นะครับก็มาเข้าตัวกลับนะครับ 45 นะครับ พี่น้องสายวิ่งสายรูดก็ น่าจะมานะครับเนาะ 45 นะครับ ส่วน 1 ก็มาเข้าตัวเด่นตัวท้ายนะครับ พี่น้อง ถ้าบอลองรูด1เมื่อวานน่าจะแตก2นอยนะครับเนาะ นะครับก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ พี่น้องสำหรับแนวทางเนาะ ครับผมก็เดี๋ยวเรามารับชม งวดประจำวันที่ 29 กันเลยนะครับเนาะ งวดประจำวันที่ 29 นะครับ 29 ก็จะเด่น 4 นะครับ แล้วก็เด่น 4 เด่น 5 นะครับ วิ่งลูด 4 นะครับ เด่น 4 เด่น 5 วิ่งลูด 4 40 นะครับ 41 42 43 แล้วก็ 44 นะครับ สูตรเม็ดเดียวบ่ลองมักมา นอย VIP นะครับ PPFC เนาะ2มื้อแล้วครับ เป็นมักมา VIP เนาะ แล้วก็ 45 46 47 48 แล้วก็ 49 นะครับผมเนาะ ส่วนตัวเด่น 3 ตัวนะครับ ตัวเด่น 3 ตัวก็จะมี 945 นะครับ 945 แล้วก็ 149 แล้วก็ 441 นะครับเนาะ 441 นะครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะสำหรับ FC ท่านใดนะครับ มักแนวสายรูดสายวิ่งนะครับผม เด่น 4 เด่น 5 วิ่งรูด 4 นะครับ ส่วนตัวเด่นที่ชอบนะครับ ตัวเด่นที่ชอบเนาะก็จะมี 41 45 45 นี่ก็มักนะครับ เพราะว่าบางเทื่อเพิ่นมักออกตัวกลับนะครับเนาะ เพิ่นออกมักออกตัวเดิมนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับ 45 แล้วก็ 49 นะครับ 49 แล้วก็ 44 นะครับเนาะ ส่วน 3 ตัวก็ 441 แล้วก็ 149 นะครับผมเนาะก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับสำหรับ FC นะครับผม นี่ครับผม ครับก่อนออกไปนะครับบ่าวหลองก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้บ่าวหลองในเด้อครับเนาะเห็นยอดไลค์ยอดวิวหลายนะครับบ่าวหลองก็มีกำลังใจนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆคนนะครับก็มีโชคลาภในแนวทางหวยฮานอยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ